รู้ไหมว่าทำไมหลายคนถึงชอบถ่ายภาพท้องฟ้าเก็บไว้ ในความเป็นจริงไม่มีทางเลยที่เราจะเป็นเจ้าของหรือครอบครองสิ่งใด ๆ ได้ ดวงดาว ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ หรือท้องฟ้า การที่เราชอบถ่ายภาพท้องฟ้า ไม่ได้แปลว่ามีแค่เราคนเดียวที่ถ่ายมันเก็บเอาไว้ ใครๆก็ถ่าย ใครๆก็มอง กลายเป็นความรักที่ไม่เคยหวังครอบครอง ไม่ใช่เจ้าของกัน และไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ ท้องฟ้าไม่เคยเหมือนเดิม แค่เพียงเสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนไป ท้องฟ้าของพวกเรากับท้องฟ้าของใครๆ ก็ไม่อาจเหมือนกัน ล้วนแตกต่างกันออกไป ท้องฟ้าจากมุมนี้ก็เป็นแบบนี้ แต่ท้องฟ้าจากอีกฟากฝั่งหนึ่ง อาจเป็นอีกรูปแบบก็ได้ ราวกับใครบางคนที่เราหลงรัก ใครบางคนที่เราเองก็ไม่ใช่เจ้าของ และคอยเฝ้ามองจากตรงนี้ ใครสักคนที่ไม่มีวันเหมือนเดิม และอาจเปลี่ยนไปได้ในทุกวินาที ใครสักคนที่มีอีกหลายเวอร์ชั่นที่เราและใครๆ มองเห็นแตกต่างกันไป ถึงรู้เสมอว่าเป็นแบบนั้น แต่เราก็ไม่เคยเลิกมองได้เลยสักวัน